วันนี้เรามีเมนูที่ทำทานก็ง่ายทำขายก็ดี ด้วยมิตรผลปี๊บ น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว สีสวยตักง่ายกลมกล่อมทุกเมนู กับเมนูกุ้งหวาน เรามาเริ่มทำกุ้งหวานกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่มิตรผลปี๊บ น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำปลา นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือด ใส่กุ้งสดลงไปเคี่ยวต่อจนกระทั่งกุ้งสุกใส ปิดไฟค่ะ ตักกุ้งหวานใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยผักชี เพียงแค่นี้เราก็จะได้เมนูกุ้งหวานที่มีสีเงาสวยชวนรับประทานแล้วล่ะค่ะ จุดเด่นของเมนูนี้คือเลือกใช้มิตรผลปี๊บ น้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าว ที่หาซื้อได้ง่าย สะอาด และชูสีสันน่ารับประทาน กุ้งหวานสูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้วสามารถจัดเสิร์ฟได้ 1 ที่ โดยมีต้นทุนต่อสูตรอยู่ที่ 74 บาทค่ะ อย่าลืมนะคะ มิตรผลปี๊บ สีสวยตักง่าย กลมกล่อมทุกเมนู